สวัสดีนะคะ พามาดูกับข้าว ร้านนี้มีบัตรคิวด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็อันนี้ใช่ป่ะ
อันนี้มีต้มจืด หน่อไม้นะคะ
พรุ่งนี้ขายแค่นี้นะมา37 38นะ
นี่ เป็นร้านกับข้าวที่มีนี่นะคะทุกคน เราดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ด้วย เยื่อไผ่ค่ะเยื่อไผ่ค่ะผัดเยื่อไผ่ จ้า
คนเยอะมากเลยนะทุกคน นี่ เต้าเจี้ยวหล่นหรือเปล่า นี่
40มา40ไม่มี41แล้วนะ41ไม่มี42 43 44
กับข้าวเยอะมากเลยนะทุกคน
ก็มีสมันไพร
ใช่มีคิวมีบัตรคิว
เอาบัตรคิวต้องบัตรคิวครับ
แต่หนูได้บัตรคิวแล้วแต่ว่าหนูถ่ายคลิปก่อน กับข้าวน่าทานมากเลยนะทุกคนนี่เดี๋ยวก็หมดแล้วนะคะ มีบัตรคิวด้วย
ไม่มี มี44เลยเนี่ย แค่นี้ใช่ไหมคะ
นอกรอบแล้ว
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
ขอแป๊บเดียวค่ะ
แล้วปลาหมึกส่งมาหรือยัง ย้อนดิเพราะว่าเขาไม่อยู่ เยื่อไผ่ อย่างเดียวเหรอ ปลากระพงปลาช่อน ผัดขิงปลากระพงเหมือนกัน